มาครับคลิปนี้เป็นเซเว่นเลือกมานะ อยู่เล่นเดี๋ยวทีมหัดเล่นนะครับ เจ้าโอะนะแต่น้องแป๊บนึง หลังจากนี้บางคนผมน่าจะต้องไปเลือกเองแล้วนะเพราะนักแข่งเริ่มไม่มีใครแล้วเหลือแค่ไม่กี่คนครับเดี๋ยวผมจะไปหาเลือกมาเอง
โอ้เน็ตไม่ค่อยดี
เดินไว ตรงไหน
ไอ้ตานี้แพ้เสมอกันได้ไหมทำให้มันเสมอกัน
ลูนว่ะ
งั้นกูจะกดออกเกมแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยแล้วกูก็จะเลิกเล่นเลยพอไอ้เหี้ย
นึกว่าแท็ปเปอร์ไอ้เหี้ยตัวไม่ใหญ่ว่ะ ว่าลูนน่าอยู่ฝั่งนู้นในฝั่งมัน
กู จะทำภารกิจเว้ย
น่าจะเกิดฝั่งเดียวโอ้โหเฮียปิงเฮียอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย
กูจะทำภารกิจ
เรียบร้อยโดนโยก เรียบร้อยโดนจูบ ถ้าไม่มี add-on เดินเร็วหัวพังกันหน้าต่าง พับเข้าหน้าไปก่อนช็อตนี้
มา
อันหน้าต่าง ยังไงไม่มีเดินเร็วทุกคนถ้าไม่มีเดินเร็วดูเลย ไม่ต่างอะไรจากกระต่ายเฮีย มีเดินเร็วแล้วเอ้ยมันมีเดินเร็วแล้วนี่
เนี่ย
เนี่ย 20% เนี่ยใช่ป่ะ
ไม่ดี
เนี่ยพอไม่มีเดินเร็วก็ไก่เลย แต่พอมีเดินเร็วก็เรียบร้อย2เครื่องไปก่อน1เครื่องไปก่อน
ขออภัยด้วยครับเน็ตค่อนข้างแย่เลย
มันปิงเซิร์ฟปิง killer นะดูดิ
เร็วๆ จบเลยก็ได้เร็วๆกูปวด
ปีกันเลยฮะ
ดูเลยก็ไอ้
ขี้
ช่องจอซ้ายมือน่ะเยอะแยะไปหมดเลยไม่เห็นนะ
กูปวดขี้
โอเคครับ ผมไม่ได้ว่าเป็นที่ผมคนเดียว
ถ้าไม่มีเดินเร็วเป็นไงผมบอกแล้วหัวทิ่ม ถ้ามีเดินเร็วแม่งเก่งครับมันเดินเร็วอ่ะเหมือนโดนสแกนเมื่อก่อนทรงเดียวกันนะถ้ามันมีเดินเร็วอ่ะ แต่โดนมันจะเซอร์มันจะหนืดใช่ป่ะล่ะ หนืดด้วยนะ killer เดินเร็วด้วยแต่นี่เร็วทั้งผีทั้งคนแต่ผีมันเดินเร็วกว่าคนอยู่แล้วไง นี่เจอตัวนี้มันต้องมองรอบๆดีๆนะทุกคนผมบอกก่อนนั่งปั่นอย่างนี้ไม่มาดึงหลังง่ายๆเลยนะเพราะมันออกมาไม่มีเสียงหัวใจอ่ะ เล่น set perk แปลกดีครับ นักแข่งทุกคนที่มาส่วนมากจะ แทงหลังดิ้นฮุกตายยากใช่ไหมแต่น้องมันดูเลย มันแหวกไปเลยอ่ะมันแหวกเลยอ่ะแหวกไปเลยอ่ะดูเลยทุกคน
ผีเหมือนไม่เล่นป่ะครับพี่เอก หรือว่าเขาหายไป
ไม่รู้ว่ะเล่นไปเถอะ น่าจะยืนนิ่งไปแล้วมั้ง เฮียปั่น6เครื่องเลยสัตว์ โอ้กองปั่นเฟืองเลยสัตว์พี่อย่างได้เฟือง จะรั่ว กดอีกเกมเลยนะอีกเกมนึงต่อไปเลย
ได้ครับ
เดี๋ยว EP สุดท้ายผมจะให้เปอร์มาแก้ตัว ทุกคนต้องถามคนดูทุกคนก่อนว่าอยากให้เปอร์แก้ตัวไหมไอเปอร์มันงอมสุดเลยนะในตั้งแต่ EP แรกอะไอเปอร์มันตาย2เกมแล้วมันงอมจัดเลยอะมันตายเร็วด้วยมันจุกไม่ได้ด้วยมันเอามาเปิด challenge นี้ไง เขินไปเลยเขินออก stream ออกคลิปไปเลยหนึ่งรอบ ให้มันแก้ไหมอยากให้มันแก้ตัวป่ะ ร้านเราด่านที่นี่จุกเด็กพัง ด่านแม่งโคตรทุเรศผมบอกให้ด่านเนี้ยจุกเด็กอะ จุกเด็กแม่งโหดมากอะ นี่มาแล้วสปริงแท็บ เอาไปขอบแมป เกิดมาเดินไปขอบแมปยิ้มหวานใน killer ไอ้เหี้ย ไม้ไม่มี เดินไปขอบ map โซนซ้ายล่างเหมือนเดิมด่านเหี้ยนี้ไม่ซ้ายล่างก็ขวาบนครับ เครื่องอ่ะชอบโซนแบบเนี้ย นั่นแหละแถวที่ล้มในซ้ายล่างชอบโซนนั้นอ่ะ จุ่มเลยวะเนี่ย เครื่องนี้ต้องเสร็จครับไม่เสร็จแย่ ไม่เสร็จไม่ได้เดี๋ยวเครื่องจะไม่เดินแล้วทำไมไม่เสร็จอ่ะ ไปล้มคอมแบบแล้วก็ใช้ perk แน่นอนว่าตรงนี้ออกไปเย็ดแม่ self-care หัวจะปวด ไม่มันเดินไปนู้นวะ อย่าบอกว่าเดินไปหาเพื่อนที่ฮิวอ่ะ อ๋อเดินไปเข้าประตู ไอ้เหี้ย รั่วเลยเดินอยู่นึกว่าเดินไปหาเพื่อนที่ฮิว เฮ้ย ไอ้เหี้ย ทำไมเนี่ยนะติดบอกกำบัง เนี่ยรอบอย่างเงี้ยนะโอ้โหจะไม่มี add-on เดินเร็วเหรอ 4.4 เหรอ หัวแดน นี่ครับเข้าประตูไปแล้วก็ช่วยสิรออะไรอ่ะ แล้วสามเครื่องเดินอยู่ ปั่นขวาบนได้ แต่ถ้าแม่งออกมาประตูนี้โดนทีหนึ่งฟรีๆนะแถวนี้ตรงนี้มันไม่มีไม้อ่ะ เฮ้ยขาเสียงเท้าแม่งเดินเร็วดังจริงว่ะ เรียบร้อยกระต่าย ไม่ขย่ง โอ้ย
แตก
เครื่องเริ่มไม่มีใครปั่นละเครื่อง ยี่นไปอยู่ขอบแมป อะไรวะนี่เกมนี้ ไอ้เหี้ยอยู่ขอบแมปมึงยังไปเจอมึงได้มัน perk ไอ้เหี้ยอะไร perk จี๊ดเหรอ ไอ้เหี้ยนั่นทำอะไรเข้าตู้เหรอ อะไรวะน่ะโอ้โหเจอเพื่อนอย่างนี้ไอ้สัส อ๋อเซอร์ก็เข้าประตูได้ด้วยเหมือนกันเหรอ ไอ้ตัวนี้เซอร์ก็เข้าประตูได้เหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่แต่ถ้าเข้าพร้อมกันจะโดนอุ้มออกมาเลย
ใช่เหรอ
เหมือนผีตู้ครับใช่ครับ
เอาถ้าสมมติว่ามันเข้าไปก่อนแล้วแล้วถ้า killer ตามเข้าไปอีกประตูหนึ่งแล้วมันจะอุ้มออกมาป่ะหรือว่าต้องเข้าประตูเดียวกัน
ได้ครับได้ ไม่จำเป็นนะประตูไหนก็ได้ครับถ้าเข้าแบบ
อ๋อ ถ้าเราอยู่ในประตูอยู่แล้วแล้ว
ใช่ใช่ใช่
killer ตามไม่ว่าจะเข้าประตูไหนเราก็เดินโดนดึงออกมาเลย
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ นี่ผมไม่รู้เลยครับ ช่วยเร็วได้นะเนี่ยช่วยเร็วแล้วให้มันมาให้มันกลับ ให้สองคนนั้นจะได้ปั่น เครื่องสองคนนั้นแรงมากครับ ประมาณ70วิ่งไปใช้ self-care ไอ้สัส รั่วเลย โอ้โห ไอ้เหี้ย ตัวเหรอวะ ไม่มี add-on เดินเร็วเหรอ โหมาสิ มาสิ ไม่มี add-on เดินเร็วเหรอ TUC เหรอ มาสิ <laughs> TUC เหรอมาสิ <laughs> รั่วไอ้สัตว์กูรั่วเลย ต้อง add-on เดินเร็วเท่านั้นนะผมว่าตัวเนี้ยไอ้เหี้ยถ้าไม่มี add-on เดินเร็วเนี่ยก็ตามนั้นนะดูดิ ตามนั้นนะครับ TUC เหรอ โอ้ยัดเลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่ไฟฉายเหลืออะไร นั่งหน้าไม้ เห็นยังครับทุกคนไม่ต่างกับกระต่าย ต้อง add-on เดินเร็วเท่านั้นมันถึงเก่งนะตรงนี้ผมว่าถ้าไม่มี add-on เดินเร็วผมว่าขนมหวานทานง่าย ถ้ามีแต่ยากผมว่าไม่ล้มช็อตนี้
ไม่ห้ามหิววะ
เปิร์กเวเกอร์
เฮ้ยมันอยู่นี่
ได้ระยะมันยังไกลอยู่
โอเค thank you แนะนำตัวหน่อย
ครับ สวัสดีครับชื่อโอครับจากทีมล่าสุดคือฮาร์เดนครับ
ทัวร์ผมใช้ชื่อหัดเล่นครับ แต่วันนี้ไปเล่นทัวร์ OSL ทัวร์ต่างประเทศใช้เป็น Harden ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ชื่อในเกม
ชื่อในเกมชื่อวินยาเลสครับ
ปกติที่ใช้เลย
ใช่ Viñales ครับ
ช่องทางการ stream มีไหม
อ๋อไม่มีครับไม่มียังไม่ได้ทำ
โอเคน้องไม่ได้ stream ครับทุกคน โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับผม คนอื่นเดี๋ยวคนต่อไปเดี๋ยวพี่ไล่เลือกเองนะคราวนี้ น่าจะน้อยมันน้อยคนแล้ว
ได้ครับได้ได้
โอเค หรือว่ามีใครในใจไหม
ได้ครับ <laughs> ก็ตอนแรกก็ว่าจะเลือกน้องแหละแต่แล้วแต่พี่เอกนะครับเอาที่สะดวกเลย
เลือกมา เลือกมา เลือกใครเลือกมา
งั้นดิเลือกน้องมายูแล้วนะฮะ มายูจากที่
ให้ทักเดทพี่ให้ทักดีพี่มา
ได้ครับได้ครับ
โอเค โอเค
ครับสวัสดีครับพี่เอก
ครับ เจอกัน โอเค ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เจอกันครับ บ๊ายบายครับ